อันนี้เป็นเฮ็ดอย่างเฮ็ดน้ำเข้าบ่ใช่เฮ็ดดานเตื้อนี่ลองเคลียร์เล่นนะนี่เคลียร์เล่นๆนะเจ้าถ้าเคลียร์แต่นี่มันจะแบบ ต้องเอาบุงมาใส่เลยนะเจ้า
Red mushroom ค่ะ
เคลียร์จนคืนนะ อันนี้ดอกแรกในชีวิตก็จะแดงแดงนะ
แลกมาด้วยชีวิต ที่หลงวนไปขึ้นมาลงไป เหนื่อย
เหนื่อย
กูจะกินไม่ให้เหลืออะไรเลยค่ะ
มึงอย่าล้างนะ คือทุกคนต้องหยุด ทุกคนต้องหยุดให้เขาถ่ายรูปว่าสั้น โอ้ย เมื่อยลำคอก็แม่
หนักมากเวอร์ อยู่ในนี้ประมาณ3 กิโล5 ขีดอะไรอย่างเงี้ย เอาไปขายข้างล่างก่อนนะคะ
แกของเขาจะ เอาไปแล้วไม่เห็นแล้วเขาไม่เห็นแล้ว เอาไปแล้วเขาไม่เห็นแล้ว ขอทีนึง